เรามุ่งหวัง target group บางคนซึ่งในนี้อาจจะ5คน10คนก็แล้วแต่นะครับถ้าช่วยกัน มาช่วยกันทำการประเมินนโยบายสาธารณะที่เป็นหลักวิชาการจริงๆอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งนะครับ ส่วนที่2นี่แหละครับจะเป็นส่วนที่ มันเป็นความท้าทายของทั้งพวกเรา ผู้บรรยายแล้วก็ของท่านนะครับผู้ มาร่วมสัมมนากันท้าทายในแง่ที่ว่า target group 2กลุ่มนี้ความต้องการไม่ค่อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะจ่ายยาแบบยาชุดที่ผสมกันนะครับ พอกินยาชุดก็จะงงๆเป็นธรรมดานะครับสำหรับคนที่บอกว่าอยากจะแค่รักษาโรคไข้เฉยๆคือ target group กลุ่มแรกกับกลุ่มที่2ซึ่งต้องการเทคนิคหน่อยนะครับอันนี้เป็นความท้าทายของ โดยเฉพาะของดร.ธีรกาศที่จะพูดต่อจากผมนะครับ การประเมินนโยบายโดยภาพมันเป็นยังไงนะครับมันมีอะไรบ้างมันมีหลายระดับนะครับ กระบวนการนโยบายมันมี input output คือ เหมือนกับเป็นเครื่องจักรอย่างหนึ่งใช่ไหมครับผลิต โครงการออกมานะครับโครงการเช่นถ้าเอาเงินกู้กยศนะครับรัฐบาลใส่เงินเข้าไปให้บุคลากรมาอันนี้เป็น input ของระบบนะครับได้ output มาก็คือมีโรงเรียนกี่โรงเรียนเข้าร่วมโครงการปล่อยเงินกู้สถาบันศึกษากี่แห่ง แต่มันก็ตัวที่สำคัญจริงๆคือตัว outcome นะครับการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ของนักเรียนถ้ากองทุนนี้เพื่อให้คนเข้าถึงแหล่งเงินกู้ตัวนี้คือ outcome เราอยากจะรู้2ตัวนี้ครับ outcome กับ impact เช่นได้เงินกู้ไปแล้วเข้าถึงจริงไหมนะครับอัตราการเรียนต่อเพิ่มขึ้นไหมเรียนจบด้วยเงินกู้แล้วไปทำงานมีรายได้เพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านโยบายสุดท้ายมันต้องไปถึงตัวนี้ครับทีนี้การประเมินนโยบายทั่วไปที่หน่วยราชการทำกัน มีผู้เข้าร่วมสัมมนากี่คนอะไรมันอยู่แถวนี้ครับ นะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกก่อนว่าเราอยากจะไปถึง ขั้นตอนพวกนี้นะครับ output หรือไปถึง outcome นะครับแล้วก็ไปถึงตัว impact ขอภาพต่อไปครับ ทีนี้มันมีวิธีการประเมินซึ่ง เราอยากจะบอกก่อนเลยว่ามันเป็นวิธีที่ไม่ถูกนะครับทำไปแล้วจะมีปัญหาแต่เป็นวิธีที่ทำกันเยอะที่สุด วิธีแรกคือการสัมภาษณ์ วิธีการสัมภาษณ์ยกตัวอย่างเช่นเข้าร่วมกองทุนหมู่บ้านแล้วไปประเมินโดยการถามชาวบ้านว่า คิดว่ากองทุนหมู่บ้านเป็นประโยชน์กับคุณแค่ไหน information แบบนี้มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์แต่ว่าถ้าเอาลำพังเอาความคิดเห็นมาประเมินนโยบายสาธารณะนี่ผิดหมดเลย พรรคการเมืองอาจจะสนใจตรงนี้นะครับเพราะว่าประเมินแล้วถ้าชาวบ้านโหวตให้เนี่ยก็ชนะเลือกตั้งแต่ว่าทางวิชาการนี่มันวิธีที่มันใช้ไม่ได้โดยเฉพาะถ้าไปถามชาวบ้านว่า ประเมิน ถ้าไม่มีกองทุนหมู่บ้านแล้วคุณจะเป็นยังไงเทียบกับเมื่อมีกองทุนหมู่บ้าน ไปถามคำถามที่เขาไม่อยู่ในวิสัยที่ตอบได้ อันนี้ฟังดูแล้วอาจจะดูเหลือเชื่อแต่ว่าตัวอย่างจริงที่ผมเคยเจอในทางปฏิบัติเห็นแม้กระทั่งนักวิชาการในสถาบันมีชื่อเสียง ไปประเมินหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งนะครับหน่วยงานรัฐแห่งนั้นทำหน้าที่ส่งเสริมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ให้กับอุตสาหกรรม สถาบันวิชาการแห่งนั้นไปประเมินนะครับไปถาม SME ว่า กำไรคุณเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อมีโครงการนี้ก็คือถ้ามีโครงการนี้คุณได้กำไรเท่าไหร่ถ้าไม่มีโครงการนี้คุณได้กำไรเท่าไหร่แล้วเอายอดกำไรทุกบริษัทมารวมกันว่านี่คือผลสำเร็จของหน่วยงานนั้น อันนี้มันเป็นคำถามที่ผู้ตอบตอบไม่ได้นะครับ ให้เขามั่วมาเขาก็มั่วมาให้ได้นะครับเพราะเขาเกรงใจ แต่เป็นคำถามที่มันตอบแล้วมันใช้ไม่ได้ไปถามสิ่งที่เขาไม่อยู่ในวิสัยที่ตอบได้ ก็ไม่มีประโยชน์นะครับนี่เป็นวิธีแรกการสัมภาษณ์เป็นวิธีที่ใช้กันเยอะที่สุดแล้วก็ผิดกันเยอะที่สุดนะครับ อันที่สองก็คือการเปรียบเทียบอย่างง่ายเป็น naive comparison ยกตัวอย่างนะครับ with and without comparison ก็คือถ้ามีโครงการกับถ้าไม่มีโครงการ ไปเอาข้อมูลมานะครับข้อมูลเรื่องหนึ่งมาเช่นข้อมูลการเรียนต่อเมื่อมีกองทุน กับไม่มีกองทุน โครงการหนึ่งสมมติเริ่ม implement ในภาคเหนือ ภาคใต้ยังไม่ implement ก็เอาภาคเหนือกับภาคใต้มาเปรียบเทียบกันว่า implement ภาคเหนือแล้วเกิดผลยังไงอ๋อภาคใต้ยัง implement เพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างภาคเหนือกับภาคใต้ก็คือ ผลกระทบของโครงการหรือว่านโยบายนี้ โดยที่ไม่สนใจว่าภาคเหนือกับภาคใต้ก่อนเริ่มโครงการไม่เหมือนกันเลย อย่างนี้ก็ผิดครับอันนี้เป็นวิธีที่ผิดแต่ทำกันเยอะเหมือนกันอีกวิธีหนึ่งที่ทำผิดเยอะก็คือวิธีที่เรียกว่า before and after ก็สมมุติว่าเป็นโครงการนี้เริ่มทำ ปีนี้นะครับก็ไปดูว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไง หลังเป็นยังไงแล้วก็ดูว่าอ๋อก่อนทำคนในหมู่บ้านมีรายได้เท่านี้ หลังทำคนมีรายได้เท่านี้เพราะฉะนั้น โครงการมีผลกระทบก็คือเอารายได้หลังโครงการกับก่อนโครงการมาเปรียบเทียบกันอันนี้ก็ผิดอีก ทำไมถึงผิดก็เพราะว่า ระหว่างก่อนกับหลังมันมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปเยอะมันมีสารพัดปัจจัยใช่ไหมครับที่มันไปส่งผลกระทบต่อรายได้ของคนได้ถ้าทำอย่างนี้คือผิด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอ่านหนังสือพิมพ์เรา เห็นการพูดการจากันในลักษณะแบบนี้เนี่ย สงสัยไว้ก่อนเลยว่าคือผิดนะครับทีนี้วิธีที่ถูกมียังไงครับวิธีถูกมี2วิธีใหญ่ๆเท่าที่ผมทราบนะครับคือวิธีเรียกว่าเป็น structural model อันนี้ก็คือวิธีการที่ ใช้กันเยอะนะครับในตอนหลังเป็นวิธีที่ดูว่า ถ้าจะทำโครงการหนึ่ง พฤติกรรมของคนเป็นยังไงแล้วก็เขียนเป็นโมเดลเป็นสมการออกมาว่า household maximize อะไรธุรกิจ maximize อะไรแล้วก็ แก้โมเดลออกมา คนที่เคยทำคงนึกออกนะครับแก้โมเดลออกมาแล้วก็เอาโมเดลนั้นไปแปลงให้อยู่ในรูปของสมการด้านสถิติ แล้วก็เอา Data มา test นะครับอันนี้เป็นวิธีหนึ่งวิธีนี้วันนี้เราไม่พูดกันนะครับวิธีนี้เราไม่พูดกัน เราจะพูดกันวิธีนี้ครับเรียกว่าวิธี Program Evaluation เป็นวิธีที่ว่าไม่ได้ไปสนใจไอ้พฤติกรรม แล้วเอาพฤติกรรมนั้นออกมาเขียนเป็นสมการอย่างละเอียด แต่จะไปดูว่ามีโครงการ แล้วก็เปรียบเทียบผลของการมีโครงการกับการไม่มีโครงการ ซึ่งมันมีวิธีเทคนิคทำหลายวิธีเดี๋ยวดร.ดีนากะจะพูดนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างขอต่อไปเลยครับ ทีนี้หัวใจของการประเมินนโยบายแบบที่ว่านี้อยู่ที่ไหนนะครับ อย่างแรกมันต้องมีข้อมูลที่เรียกว่า Micro Data Micro Data คือข้อมูลสำรวจครัวเรือน ข้อมูลสำรวจบุคคลที่เป็น unit ย่อยของการศึกษา นะครับ ซึ่ง ยกตัวอย่างก็คือข้อมูล SES ข้อมูล Labor Force Survey นะครับนี่เป็น Micro Data Micro Data ไม่เหมือนกับ Macro Data Macro Data ก็คือเอาข้อมูลของทั้งประเทศมาดูภาพรวมเช่น อัตราการว่างงานเท่าไหร่ ของประเทศนะครับ ไปดูอัตราการว่างงานของประเทศว่าเป็นเท่าไหร่ มันก็คงใช้กับประเมินนโยบายบางแบบได้ แต่ถ้าได้ข้อมูลว่าครัวเรือนกอไก่มีงานทำครัวเรือนขอไข่ไม่มีงานทำครัวเรือนคอควายมีงานทำไม่มีงานทำเนื่องจากแต่ละครัวเรือนแต่ละคนมีความแตกต่างกัน การประเมินด้วยเอาครัวเรือนทุกครัวเรือนมารวมกันเป็นอัตราการว่างงานตัวเดียวเนี่ย มันมีประโยชน์น้อยมากนะครับ การที่มีข้อมูลจุลภาคข้อมูล micro data เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับในการประเมินนโยบายสาธารณะ อย่างที่ professor Heckman นะครับบอกว่าการมี micro data ถือการเป็นการปฏิวัติการ ศึกษานโยบายสาธารณะ หัวใจสำคัญของการประเมินนโยบายสาธารณะตามวิธี Program Evaluation อยู่ที่ไหน อยู่ที่ การเปรียบเทียบอย่างเหมาะสม ถ้าเราจะดูผลแต่ละเรื่องนะครับ เช่น จะดูกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา ว่าทำให้เด็กเรียนหนังสือต่อมากขึ้นแค่ไหน เราก็ต้องหาเด็กที่ไม่ได้กู้เงินกับเด็กที่กู้เงินมาเทียบกัน แต่เราต้องมั่นใจว่าเราเปรียบเทียบแอปเปิลกับแอปเปิลกล้วยกับกล้วย นะครับ ไม่ใช่เอาของสองสิ่งซึ่งไม่เหมือนกันมาเปรียบเทียบกัน หัวใจสำคัญความยากอยู่ตรงนี้ครับว่าคนคนหนึ่งเช่นคนที่กู้เงิน เขาเป็นคนที่เมื่อเขากู้เงินแล้ว เขาไม่มีอีกร่างหนึ่งที่เขาไม่ได้กู้เงิน จะดีมากเลยถ้ามีพี่น้องฝาแฝดนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย คนหนึ่งกู้เงิน คนหนึ่งไม่กู้เงิน แล้วเปรียบเทียบกัน อยู่สภาพแวดล้อมการเลี้ยงดูเหมือนกันทุกอย่าง เราก็จะรู้ว่าผลที่มันต่างกันมีตัวเดียวคือผลจากการกู้เงินหรือไม่กู้เงิน ผลที่ต่างกันต่อคะแนนสอบที่ได้ต่ออะไรก็แล้วแต่น่าจะเป็นผลจากตัวนั้นตัวนี้เราจะพูดได้ แต่ในโลกความเป็นจริงแทบจะหาไม่ได้เลยที่จะมีเอาคู่แฝดมหัศจรรย์มาเปรียบเทียบกันนะครับ มีการฟลุกในบางเรื่องบ้างนะครับ ในต่างประเทศมีตัวอย่างแบบนี้บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะหาคนที่คล้ายกันจริง ๆ มาเปรียบเทียบกันเนี่ยหาได้ยากมาก เราจึงต้องไปคิดถึงว่าจะหาใครมาเปรียบเทียบกันนะครับ เช่นท่านเข้าร่วมโครงการสัมมนาที่ภูเก็ตเนี่ยทำให้ท่านกลับไปมีความรู้เรื่องนี้มากขึ้น ท่านจะไปเปรียบเทียบว่า ตัวท่านซึ่งไม่ได้มามีความรู้แค่ไหน อันนี้อาจจะยากนะครับมันนึกไม่ออกใช่ไหมฮะท่านอาจจะอยู่บ้านทำหนังสือทำอะไรก็แล้วแต่แล้วได้ความรู้อย่างอื่นมา การหาตัวที่มาเปรียบเทียบนั้นเรียกว่าหา counterfactual คือสถานการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่สมมุติว่าถ้าไม่ได้เข้าร่วมโครงการ ไม่ได้อยู่ภายใต้นโยบายของรัฐไอ้นู่นไอ้นี่แหละ จะมีสถานการณ์เป็นยังไง การหา counterfactual นี่แหละครับเป็นตัวที่ มีความสำคัญถ้าหา counterfactual ไม่ถูกก็จะเกิดอคติหรือว่า bias ก็คือแปลว่าประเมินผลออกมาได้ผลที่คิดว่าดีเกินไปดีเกินจริงทั้งที่โครงการไม่ได้มีผลเยอะขนาดนั้น หรือได้ผลแย่เกินจริงทั้งที่โครงการดีกว่านั้น ถ้าหา counterfactual ผิดนี่ก็คือทำผิดนะครับยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเปรียบเทียบคนเข้าร่วมโครงการไม่เข้าร่วมโครงการ โครงการเป็นสมมุติเป็นโครงการฝึกอบรมฝีมือแรงงานของรัฐบาล ไทยเข้มแข็ง ต้นกล้าอาชีพอะไรสมมุติอย่างนี้นะครับ มีคนเข้าร่วมโครงการนะครับคนคนนี้สีดำนี้นะครับเข้าร่วมโครงการก่อนหน้านั้นมีรายได้ระดับหนึ่งนะครับเรียกว่ารายได้ Y0 แล้วกัน เมื่อเข้าร่วมโครงการแล้วมีรายได้มาเป็น Y4 นะครับ แปลว่าโครงการนี้ช่วยให้เขา เก่งขึ้นมีรายได้มากขึ้น Y4 ลบด้วย Y0 หรือเปล่านี่คือผลกระทบของโครงการหรือเปล่า นี่คือวิธีเปรียบเทียบ before after นะครับก็คือก่อนเข้าร่วมมีรายได้เท่าไหร่หลังเข้าร่วมมีรายได้เท่าไหร่จับลบกัน แบบ naive ก็คือแบบ ไม่ได้สนใจเปรียบเทียบให้ถูกทำอย่างนี้ก็จะผิดนะครับ Y4 หรือ Y0 ไม่ใช่ผลกระทบของโครงการเพราะอะไรครับ ถ้าจะดูต้องเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบหา กลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม control คล้ายๆกับกลุ่มคล้ายๆที่มีลักษณะคล้ายๆกับคนที่เข้าร่วมนะครับแต่ ก่อนคือ ที่ผิดได้เพราะอะไรเพราะว่า โครงการนี้นะครับอาจจะเป็นโครงการที่เลือก train คนที่มี คุณสมบัติแบบหนึ่ง โครงการกำหนดสเปคว่าต้นกล้าอาชีพจะ train ให้กับคนที่ มีความสามารถในการเริ่มธุรกิจใหม่สมมติอย่างนี้นะครับ คนที่เข้าร่วมโครงการกับคนที่ไม่เข้าร่วมโครงการหน้าตาจะไม่เหมือนกันแล้ว สมมุติว่าคนที่ไม่เข้าร่วมโครงการนะครับ รายได้เพิ่มขึ้นในเวลาเดียวกันจาก Y1 ไปเป็น Y3 รายได้เพิ่มเพราะอะไรเพราะว่าในเวลานี้เศรษฐกิจกำลังขาขึ้น คุณทำธุรกิจแบบเดิมทุกอย่างเลยเนี่ย คุณก็ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำก็คือหาคนที่คล้ายกับคนที่เข้าร่วมโครงการแต่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ แล้วถ้าขยับคนนี้ลงมานะครับจากรายได้ Y1 เขาเพิ่มเป็น Y3 ใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับ Y0 ขยับไปเป็น Y2 ระยะทางตรงนี้เท่ากัน นะครับ ส่วนที่มันต่างจริงๆก็คือส่วนนี้ ถ้าคนคนนี้นะครับนายก ซึ่งเข้าร่วมโครงการต้นกล้าอาชีพนะครับ ไม่ได้เข้าร่วมเขาจะมีรายได้เท่านี้เพราะฉะนั้นส่วนต่าง Impact จริงๆคือส่วนนี้ ถ้าเราไปคิดว่าส่วนต่างก็คือ y 4ลบ y 0ก็เป็นการประเมินว่าผลกระทบโครงการเยอะเกินไป นะครับอันนี้คือความสำคัญที่เป็น point ง่ายๆที่ ต้อง จับให้อยู่ก่อนนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเปรียบเทียบแบบก่อนหลังนะครับก่อนหลัง มีโครงการนะครับ อย่างที่ว่าแหละครับแล้วก็มีผล โครงการตอนแรกมีรายได้ y 0ต่อไปมีรายได้ y 2นะครับ ถามว่าตรงนี้คือ Impact ทั้งหมดหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับมันก็ต้องหาตัว Impact ที่มันเกิดจากการเปรียบเทียบที่เหมาะสมนะครับที่พูดมาเอกสารประกอบทั้งหมดนะครับที่จะศึกษากันต่อหลังจากที่ฟังดร.ดิลกะบรรยายนะครับมีอะไร เล่มแรกนะครับอันนี้ประเมินนโยบายสาธารณะด้วยวิธีเศรษฐมิติจะพูด concept ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับในวันนี้ในเล่มนี้มีอะไรบ้าง จะมีบทความ แปล2บทความนะครับบทความแรกเขียนโดยมาร์ติน ลาบาเรียนนะครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารโลก ที่ชื่อว่าการ เป็นบทที่2นะครับเป็นบทที่2ชื่อว่า ความรู้เบื้องต้นขอโทษนะครับการประเมินโครงการแก้ไขความยากจน คือธนาคารโลกตอนหลังไปช่วยเรื่องแก้ไขความยากจนเยอะนะครับแล้วต้องการรู้ว่าเงินกู้ที่ไปปล่อยช่วยให้เกิดโครงการแก้ปัญหาความยากจนนั้นช่วยแก้ได้จริงหรือเปล่ามันก็ต้องมีการประเมินเป็นระบบกัน มาร์ติน ลาวาเรียนก็เป็นคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมพวกนี้นะครับเขาก็จะบอกว่า วิธีการประเมินต่างๆเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็แปลมาเป็นภาษาไทยโดยขอลิขสิทธิ์เข้ามานะครับ บทความ ที่เป็นบทที่3นะครับชื่อว่าความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการประเมินนโยบายความลึกลับของผลประโยชน์ที่หายไป คือเป็นเรื่องนิยายนะครับ ลาวาเรียนแต่งนิยายเรื่องหนึ่ง มีนางสาว คนหนึ่งชื่อ Miss Analyst นะครับเราก็แปลว่า นางสาว ว่องไว ชื่อ Speedy Analyst นะครับเราก็แปลว่านางสาวว่องไวช่างวิเคราะห์ เขาก็จะเล่าว่าเขาถูกได้รับการบ้านจากรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ของประเทศเขาให้ไปประเมินโครงการหนึ่ง และเขาทำยังไงเขาคิดยังไงกว่าจะได้เขาคำตอบออกมาไปเดินหลงทางตรงไหนนะครับ ก็จะเป็นนิยายที่อ่านแล้วก็ ท้ายนิยายก็จะมีเมโมเขียนไว้ว่า บทเรียนที่เขาได้จากการประเมินนโยบายคืออะไรนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาดูกัน อันนี้เป็นเล่มแรกเล่มที่2นะครับจะมีประโยชน์ถ้าสนใจจะดูกันต่อนะครับเป็นตำราของธนาคารโลกซึ่งดาวน์โหลดได้นะครับ Handbook of Impact Evaluation อันที่3จะ hardcore ขึ้นไปอีกนะครับ เป็น Nobel Lecture ของเจมส์เฮกแมน เจมส์เฮกแมนเป็นคนที่คิดวิธีในการแก้ไขปัญหา การเลือกคู่เปรียบเทียบที่มันผิดกันเนี่ยครับคิดมาหลายเทคนิคแล้วก็แสดงเห็นว่าแต่ละวิธีมันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงเขาก็เปรียบเทียบเล่าตั้งแต่การประเมินนโยบายโดยใช้ macro data มันมีปัญหายังไง แล้วมาถึงการปฏิวัติ การประเมินนโยบายเมื่อมี micro data นะครับแล้วก็เป็นเลคเชอร์ที่เขาเอามาเลคเชอร์ต่อที่เมืองไทยที่มหาวิทยาลัยหอการค้านะครับแต่เป็นเวอร์ชันที่ simplify เมื่อสัก 3-4 ปีก่อนนะครับผมก็มีโอกาสไปนั่งฟังแล้วคิดว่าเป็นเลคเชอร์ที่ดีมากๆ paper อาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับแต่ว่า จะถ้าอ่านได้แล้วก็จะน่าจะ เป็นประโยชน์จริงๆแล้วก็เร็วๆนี้เฮกแมนก็มีอีก paper หนึ่งอยู่ใน Journal of Economic Literature นะครับก็เป็น paper ที่พูดเปรียบเทียบ 2 วิธีคือวิธีที่เขาทำคือวิธีที่เป็น structural model กับวิธีที่ ไม่ใช่ structural model คือวิธี program evaluation ที่เราจะพูดกันวันนี้ว่า 2 วิธีวิธีไหนมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไง นะครับซึ่งก็เป็นบทความที่น่าสนใจ ต่อไปนะครับ นี่ครับนี่คือตัวอย่างของ สมุดบันทึกของนางสาวว่องไวช่างวิเคราะห์นะครับ Miss Analyst นะครับที่ บอกว่าเวลาประเมินโครงการต้องทำยังไงนะครับและนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่เราก็เจอว่าคนทำผิดในส่วนใหญ่ทำผิดกันตรงไหนเช่น ไม่รู้จักโครงการดีพอ มีเยอะเลยนะครับ มี micro data เอา micro data มาประเมิน โดยไม่รู้ที่มาที่ไปโครงการเลย ไม่รู้ว่าโครงการถูกดีไซน์มายังไงเลือกคนเข้าร่วมโครงการยังไงทางปฏิบัติจริงๆเป็นยังไง ไม่เคยไปออกสนามเพื่อดูเลยว่าความเป็นจริงเกิดยังไงแล้วก็เอา Data นั้นมายัดใส่คอมพิวเตอร์ก็ run โครงออกมา อันนี้เป็นความผิดที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ Miss Analyst เขาก็จะเล่าว่า เขาอ้อหลังจากไปเจอตรงนี้ถึงรู้ว่าทำผิดตรงไหนแล้วก็แก้มานะครับ ไม่เข้าใจปัจจัยแวดล้อมโครงการต่างๆนะครับ มันเกิดขึ้นใน context ตรงไหน แล้วก็เรื่องของการใช้ข้อมูลซึ่งเขาก็สรุปว่ามันต้องใช้ข้อมูลการสำรวจคือ Micro Data นี่เป็นหลักใช้ข้อมูลการสัมภาษณ์ใช้ข้อมูลออกภาคสนามใช้ข้อมูล Monitoring เอามาเป็นข้อมูลประกอบให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ เลือกตัวแปรในการประเมินให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ทำยังไง นี่ก็เป็น สิ่งที่เราจะดูกันแล้วเขาก็จะพูดว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดความเอนเอียงหรือว่า bias ในการประเมินนั้นใหญ่ๆมีอะไรส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการที่ผู้เข้าร่วมโครงการ กับผู้ไม่เข้าร่วมโครงการที่มาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันเป็นคนละชุดกันที่ไม่สมควรเอามาเปรียบเทียบกัน จากเกณฑ์ของโครงการเองที่เลือกคนสองกลุ่มไม่เหมือนกันยกตัวอย่างง่ายๆว่า บางโครงการจะ target คนจนใช่ไหมครับถ้า target คนจน แล้วคนจนมาเข้าร่วมโครงการ คนที่ไม่ได้ร่วมโครงการคือส่วนใหญ่คนที่รวยกว่า ถ้าเราจะดูว่าโครงการนี้มีผลต่อรายได้ยังไงและไปเอาผลของคนเข้าร่วมโครงการรายได้ของคนเข้าร่วมโครงการกับไม่ร่วมโครงการมาเทียบกัน ก็จะดูเหมือนโครงการไม่ได้เพิ่มรายได้ เพราะว่าคนที่อยู่นอกโครงการเป็นคนที่รายได้สูงกว่าอยู่แล้ว ประเมินอย่างนี้ก็จะทำผิดกันนะครับ คือหนึ่งก็คือรัฐ target ว่าจะเอาใครเข้าร่วมโครงการ หรือสองคนเขาเลือกเข้ามาเอง ว่าเขาอยากจะร่วมโครงการหรือไม่ ซึ่งการเลือกคนเข้าโครงการนี่แหละครับ ถ้าเลือกไม่ถูกก็จะเกิด selection bias นั่นก็คือความคลาดเคลื่อนจากการเลือกการเข้าโครงการ แล้วก็ยังจะมีลักษณะ ทั้งที่มองเห็น นะครับ เช่นรายได้คนรายได้สูงเข้าโครงการ คนรายได้ต่ำเข้าโครงการ คนรายได้สูงไม่เข้าโครงการ อันนี้รายได้นี่มองเห็น แต่ถ้าเป็นคนมีความสามารถสูง ซึ่งมองไม่เห็น เป็นปัจจัยที่มองไม่เห็น มองไม่เห็นหมายความว่ามองไม่เห็นในข้อมูลที่เราได้มา มันจะมองไม่เห็นว่า สำรวจครัวเรือน หัวหน้าครัวเรือนครัวเรือนนี้เรารู้รายได้ เรารู้เพศ เรารู้อายุ เรารู้อะไรต่างๆ แต่เราไม่รู้ว่าเขามี IQ เท่าไหร่ หรือมีความสามารถมาแต่เกิดเท่าไหร่ไอ้พวกนี้มองไม่เห็น แต่ของพวกนี้มีผลต่อการเข้าร่วมโครงการหรือไม่เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นนะครับ